ไขหนึ่งปัญหานะคะทำไมไม่เจอคนที่ใช่สักทีนะคะ หลายคนนะคะ เวลาเราถามถึงสเปค หรือถามว่าคนที่ใช่ของคุณน่ะเป็นยังไงหรอ พอให้เวลาสักหนึ่งนาทีคุณน่ะลองถามตัวเองดูว่าคุณตอบมาได้ไหมว่าแบบ list ออกมาเลยเป็นสิบข้อยี่สิบข้อนะคะว่าในหนึ่งนาทีอ่ะหนึ่งนาทีคุณจะตอบมาข้อหนึ่งจะต้อง หล่อต้องหล่อของคุณเป็นยังไงอ่ะ หล่อของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะบางคนชอบคนผิวแทนบางคนชอบคนผิวขาวอย่างเงี้ยคือคุณต้องรู้ว่าหนึ่งหล่อของคุณเป็นยังไงสอง เขา มีสภาพคล่องทางการเงินยังไงบางคนว่าโอ๊ยใครๆก็ต้องชอบคนรวยสิแต่ใจของคุณอะรับในสิ่งนั้นไหมหรือคุณชอบคนแบบรวยไม่ต้องรวยมากรวยกลางๆก็พอนะคะ มันมีรายละเอียดที่เยอะมากที่บางทีคำจำกัดความหนึ่งคำอะมันไม่สามารถจะอธิบายได้หมดดังนั้นคุณจะต้องแตกสามารถแตกแยกย่อยความต้องการของคุณออกมาให้ชัดเจนว่าหล่อของคุณคือยังไง อ่าแล้วชอบเล่นกีฬาเป็นนักกีฬาเป็นคนแข็งแรงอ่าแข็งแรงหรือเป็นนักกีฬาคือกีฬาลักษณะประมาณไหนนะคะคุณสามารถ เติมรายละเอียดลงไปให้ยิ่งครบถ้วนก็ยิ่งดีนะคะคุณสังเกตไหมบางคนคุยกันพออายุเยอะๆขึ้นนะคะแล้วถามว่าเออสเปคของแกเป็นยังไงวะตอนนี้เออฉันยังไม่เจอคนที่ใช่เลยอ่ะ แบบ เฮ้ยแกฉันอายุเยอะแล้วแค่เป็นผู้ชายก็พอละนะบอกว่าแค่เป็นผู้ชายก็พอละแต่ปรากฏว่าพอเราได้คบใครจริงๆ คุณก็รู้สึกว่าอืมเขาไม่ใช่ เขาไม่ใช่มันยังไม่ถูกใจมันไปด้วยกันไม่ได้ไปด้วยกันบางทีก็ขัดแย้งกันไปด้วยกันบางทีมันก็ แบบยังไม่มีความสุขยังไม่เติมเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะอะไรนั่นคุณต้องกลับวกมาที่ตัวเองนะคะ บางคนน่ะก็ได้ตามที่คุณต้องการนะแต่เพราะคุณใส่รายละเอียดไม่เยอะพอในคนคนนั้นว่าควรจะเป็นยังไงคุณใส่รายละเอียดไป ไปแค่แบบเหมือนเล็กน้อยอ่ะนึกออกมาหนึ่ง สอง สามข้ออ่ะเป็นผู้ชายอายุเยอะกว่า เสร็จผู้ชายสมมุติอายุเยอะกว่าตัวสูงกว่าเสร็จมันมีนิสัยที่ละเอียดลงไปอีกนะคะ ว่าเป็นยังไงถ้าคุณสามารถกำหนดว่าคือยิ่งละเอียดมากเท่าไหร่นะคะคุณก็จะยิ่งได้เจอคนที่ใช่ที่ตรงสเปคคุณเท่านั้นแล้วคุณก็จะแบบเวลาเจอกันอ่ะมันก็จะทำให้ เอ่อมีความแบบราบรื่นในการคบกันเนาะ นะคะ เพราะว่าถ้าเราอ่ะเจออาจจะเจอแค่บางข้อแต่ไอ้นิสัยอย่างอื่นอ่ะมันไปด้วยกันไม่ได้คุณก็ต้องกลับมาวกว่าเฮ้ยเราคนที่ไปกับเราได้น่าจะเป็นคนยังไงอ๋อเป็นคนสบายๆนะไม่ซีเรียสนะหรือเป็นคนที่ตรงเวลา แต่เป็นคนใจดีนะ เป็นคนที่มีน้ำใจ นะคะ บางคนก็เป็นผู้ชายมีน้ำใจ โอ้โห take care ผู้หญิงทุกคนเลย อยู่ใกล้ใคร take care หมด บางทีเราก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ ฉันเป็นคนชอบผู้ชายมีน้ำใจ แต่ว่าให้เขาแบบว่า ในการ take care นู่นนั่นนี่ให้แบบทำกับฉันแค่คนเดียวก็พออะไรเงี้ย มันสามารถระบุไปได้ ต้องบอกว่านิสัยของคนเราอ่ะมันหลากหลายมาก มีหลายแบบมากนะคะ ดังนั้นน่ะ ยิ่งเราเจาะจงได้ละเอียดแค่ไหน คุณก็จะเจอคนที่ใช่แค่นั้น ลองกลับมาดูนะคะ ลองใช้เวลาสักนิดนะคะ ในการคิดทบทวนลอง list ออกมา ไล่ไปตั้งแต่ องค์ประกอบทุกอย่าง ความสูง ผิวพรรณ อาชีพ ต้องเป็นลักษณะไหนนะคะ อยากได้ผู้ชายที่ทำอาชีพอะไรอ่ะ เป็นคนไทยหรือต่างประเทศ เออบ้านอยู่ที่เมืองไทยหรือเปล่า หรือบ้านควรจะอยู่ในจังหวัดเดียวกัน นะคะ เขาชอบกินอาหารอะไร ชอบออกกำลังกายไหม เออ เป็นคนสบายๆ หรือเป็นคนที่ชอบเปย์ให้เรา ให้เราช้อปปิ้งได้ สบายใจ อะไรอย่างเงี้ย คือ list ออกมาได้เลยนะคะ อ่า ทุกคนไปลองดูนะคะ ถ้าตอนนี้ใครยังไม่เจอคนที่ใช่ หรือกำลังคบอยู่ บางคนเนี่ยคือโสดอยู่คุณ list ออกมาได้เลยนะคะ เป็นอิสระมาก อย่าไปคิดมากว่า โอ๊ยอาจารย์แล้วมันจะได้หรือเปล่า ไม่ต้องไปคิดมากตรงนั้น ปล่อยวางไปเลย แค่คุณให้คุณลงมือทำคือให้คุณไป list มานะคะ list ออกมาให้ละเอียดยิบย่อยเลยนะคะ ว่า หล่อของฉันเป็นยังไง ไปหารูปมาแปะด้วยยิ่งดีว่าหน้าคม จมูกโด่ง แต่ผิวขาวนะ ขาวประมาณไหน หาต้นแบบมาวางไว้ว่า เออ คนประมาณนี้แหละ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อะไรก็ว่าไปนะ ผิวพรรณดี อะไรอย่างเงี้ย ผมตรงหรือผมหยักโศก ผมทรงประมาณเนี้ย คุณยิ่งหาแบบมาไว้ คือคุณ list ออกมาเสร็จ คุณก็อาจจะหา เออ หน้าตาที่ฉัน list เอาไว้คือประมาณนี้นะ นะคะ เอ่อ ให้ทุกคนไปลองทำดูนะคะ ถึงขณะตอนนี้ไม่ว่าคุณจะ เอ่อ เป็นคนที่โสด หรือบางคนอาจจะมีแฟนแล้ว แต่ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่ ก็ลองดู ลองไปทำวิธีนี้ดู แล้วก็ปล่อยวางไปเลย ไม่ต้องไปสนใจ แค่ แค่คุณรู้สึกว่าคุณได้ทำการบ้านที่อาจารย์ให้ไว้ ก็จบแล้ว คุณจะสามารถนึกออกแล้วว่า เออ ผู้ชายที่ใช่ของคุณอะเป็นแบบไหน เพราะถ้าคุณไม่เขียนออกมาอย่างนี้จริงๆ คุณจะไม่ คุณไม่ใส่รายละเอียดอะ พอคุณได้มา มันก็จะรู้สึกว่า เออ ไม่ใช่ มันยังไม่โดน หรือเวลาไปด้วยกัน มันยัง มันยังไม่ราบรื่นนะคะ ไปลองดูนะคะ แล้วยังไงใครได้ผลลัพธ์ยังไงนะ inbox มาบอกอาจารย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ